พอได้ยินคำวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานชนิดที่สองนะครับคำถามแรก ๆ เลยที่ผุดขึ้นมาในใจของหลายคนก็คือ ชีวิตนี้ต้องกินยาไปตลอดเลยเหรอ มันจะมีทางไหนบ้างไหมที่จะทำให้เรากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้ ใช่เลยครับ ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราถูกผูกมัดกับการกินยาไปตลอดชีวิตเนี่ย มันเป็นความกังวลที่ใหญ่มากๆของใครหลาย ๆ คนเลยครับ คือเส้นทางการรักษาหลังจากที่ถูกวินิจฉัยเนี่ย บางทีมันก็ยาวนานแล้วก็น่าท้อใจนะครับ แต่ว่าลองมาฟังเรื่องราวของผู้ป่วยท่านหนึ่งกันก่อน ซึ่งเรื่องราวของเขาเนี่ยแหละครับ อาจจะเป็นตัวแทนความรู้สึกของใครหลาย ๆ คนได้ดีทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ ต้องกินยาทุกวันวันละตั้ง สิบ เม็ดเป็นเวลาต่อเนื่องถึง สิบแปด ปี โอ้โห มันเป็นภาระที่หนักมากนะครับ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้นครับ เพราะนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลย จากความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเป็นคำตัดสินตลอดชีวิตเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะลองตั้งเป้าหมายกันใหม่ เป้าหมายที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองการรักษาโรคเบาหวานไปตลอดกาลเลยก็ได้ และแนวคิดใหม่ที่ว่านั่นก็คือคำว่า โรคเบาหวานระยะสงบ หรือ diabetes remission อืมคำนี้อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูหลาย ๆ คนเท่าไหร่นะครับ แต่มันคือความหวังใหม่ที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ คือมันไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายใหม่นะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดเลย จากที่เมื่อก่อนเราอาจจะโฟกัสแค่การควบคุมโรคไปวันๆ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น ก็คือการทำให้โรคมันสงบลง สงบจนถึงขั้นที่อาจจะไม่ต้องพึ่งยาเลยก็ได้ แต่ต้องย้ำตรงนี้นะครับว่าระยะสงบไม่ได้แปลว่าหายขาดนะครับ แต่มันคือการทำให้โรคสงบนิ่งลง ซึ่งเป็นเป้าหมายใหม่ที่จับต้องได้ แล้วก็มีความหมายมากๆสำหรับผู้ป่วยเลยครับ แล้วคำถามคือจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง จริงๆ แล้วมันมีอยู่หลายเส้นทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบเข้มข้นสุดๆ การผ่าตัด หรือว่าการใช้ยาแผนปัจจุบัน เอาละครับ เรามาเริ่มจากวิธีที่ใกล้ตัวเราที่สุดกันก่อนเลยดีกว่า รู้ไหมครับว่าพลังที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในมือของพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับ นั่นก็คือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ซึ่งมันมีขั้นตอนที่ทำได้จริง แล้วก็เห็นผลชัดเจนด้วยครับ ตัวเลขนี้สำคัญมาก ๆ ครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือเป้าหมายการลดน้ำหนักตัวที่ผลการศึกษาวิจัยเขาชี้เลยนะครับว่าสามารถช่วยให้เบาหวานเข้าสู่ระยะสงบได้ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก ๆ เลยครับ แล้วนี่ก็คือ สี่ เทคนิคง่าย ๆ เลยครับ ที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลหลังอาหารได้แบบทันที ตั้งแต่เรื่องเบสิกอย่างการงดของหวาน ไปจนถึงเรื่องง่าย ๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป อย่างเช่น การเดิน สิบห้า นาทีหลังกินข้าวเสร็จ ซึ่งมันช่วยให้ร่างกายใช้น้ำตาลได้ดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ แล้วในหนึ่งวันควรกินอะไรปริมาณเท่าไหร่ดี จริง ๆ หัวใจสำคัญมันคือความสมดุลครับ ไม่ใช่การอดอาหารนะ แต่เป็นการเลือกกินในสัดส่วนที่มันเหมาะสม ทั้งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอย่างข้าวกล้อง โปรตีนไขมันต่ำ ผักใบเขียว แล้วก็ผลไม้ที่ไม่หวานจัดครับ เอาละครับ นอกจากเรื่องการปรับวิถีชีวิตแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าการแพทย์สมัยใหม่เอง ก็มีเครื่องมือใหม่ๆ ที่น่าทึ่งมากๆ เข้ามาช่วยในเส้นทางนี้ด้วยเหมือนกัน หนึ่งในตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือยาในกลุ่ม จี แอล พี วัน agonist ครับ อย่างเซมากลูไทด์ที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินในชื่อโอเซมปิกหรือ วีโกวี ซึ่งวิธีการทำงานของมันเนี่ยแตกต่างจากยาเบาหวานรุ่นเก่าๆ แบบคนละเรื่องเลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ แบบนี้นะครับ ยาตัวนี้จะเข้าไปเลียนแบบฮอร์โมนในร่างกายเรา ซึ่งมันจะทำหน้าที่ สอง อย่างพร้อมกันเลย คือ หนึ่ง. ส่งสัญญาณไปที่สมองว่า เฮ้ อิ่มแล้วนะ แล้วก็ สอง ไปกระตุ้นตับอ่อนให้หลั่งอินซูลินออกมาเพื่อคุมระดับน้ำตาล ผลที่ได้ก็คือคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น แล้วก็อยากอาหารน้อยลงด้วย แล้วก็นอกเหนือจากยาแล้วเนี่ย ตอนนี้เทคโนโลยีดิจิทัล อย่างพวกแอปพลิเคชัน หรือว่าการโค้ชทางไกล ก็กลายมาเป็นเครื่องมือใหม่ที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งประสิทธิภาพของมันเนี่ย ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจมายืนยันด้วยครับ เอาละครับ ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ประสบการณ์ส่วนตัวของคนคนหนึ่ง มาบรรจบกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่ และนี่คือผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมาก ๆ ของผู้ป่วยที่เราเล่าให้ฟังในตอนต้นครับ จากที่ต้องกินยาวันละ สิบ เม็ดมาตลอด สิบแปด ปี พอปรับพฤติกรรมอย่างจริงจังแค่ หก เดือนเท่านั้นจำนวนยาที่ต้องกินลดลงเหลือแค่ สอง เม็ด สุดยอดเลยนะครับ เอะแล้วเรื่องราวนี้มันเป็นแค่กรณีเดียวหรือเปล่า ในภาพรวมที่มันใหญ่กว่านี้ล่ะ วิธีการพวกนี้มันได้ผลจริงแค่ไหนคำตอบคือมีงานวิเคราะห์ขนาดใหญ่ที่ศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ พอมาดูข้อมูลจากการวิเคราะห์นะครับ โอ้โห ชัดเจนมากเลย จะเห็นว่าการดูแลแบบเจอกันตัวต่อตัว หรือ face to face เนี่ย ให้ผลในการลดความเสี่ยงได้ดีที่สุดเลยนะครับ ลดได้ถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วนแบบผสมผสานก็คือเจอกันด้วย แล้วก็ใช้เครื่องมือดิจิตอลช่วยด้วย อันนี้ก็ลดไปได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และต่อให้เป็นแบบดิจิตอลอย่างเดียว ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงได้อยู่นะครับที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย การที่สามารถเข้าสู่ระยะสงบได้เนี่ยถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ แต่ว่ามีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องย้ำเตือนกันไว้เสมอ นี่คือหมุดหมายที่สำคัญก็จริง แต่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทางนะครับ การที่จะรักษาสภาวะนี้ไว้ได้เนี่ยต้องอาศัยความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องเลยครับ มันคือการสร้างความปกติใหม่ หรือที่เรียกว่า new normal ให้กับชีวิตเรา ไม่ใช่การแก้ไขแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบกันไป แล้วความปกติใหม่ที่ว่านี้มันหมายถึงอะไรบ้าง ก็คือการรักษาวินัยครับ ทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การตรวจติดตามระดับน้ำตาล และค่า เอช บี เอ วัน ซี เป็นประจำ เพื่อที่จะได้แน่ใจว่า โอเค โรคยังคงสงบอยู่เสมอนะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ อาจจะนำเราไปสู่คำถามที่สำคัญมากๆ ข้อหนึ่ง ว่าอนาคตของการดูแลโรคเบาหวานเนี่ยอาจจะไม่ใช่การยอมรับชะตากรรมที่ต้องกินยาไปตลอดชีวิตอีกต่อไป แต่เป็นการค้นพบพลังที่อยู่ในตัวเอง แล้วก็ใช้วิถีชีวิตของเรานี่แหละ เป็นยารักษาที่ดีที่สุด ใช่หรือไม่